สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 30 ครับผม วันนี้ออกสายหน่อยครับ ผมมาวิ่งงานเหมือนเดิมครับ คนขับ Bolt สตาร์ท 9 โมงเหมือนเดิมครับ แต่เมื่อวานก็ 9 โมงครึ่งเมื่อวานนี้ 9 โมงเสร็จๆพร้อมลุยงานเหมือนเดิมครับ ข้าวยังไม่กินเลยครับ ลุยงานก่อนไปกินข้าวทีหลัง ทำแล้วไปลุยกันเลยครับ งานแรกมาแล้วครับ เด้งมาสองงานแล้วครับ ลูกค้ายกเลิกไปงานหนึ่งแล้วก็เข้าในกรุงเทพงานหนึ่งก็เลยเลือกเอาแถวละแวกใกล้ๆครับ ไปเลยครับ เดินทางไปรับลูกค้ากันครับ ยอดราคาไม่ถึง100ครับ ก็ งานแรกเสร็จภารกิจครับ ส่งเสร็จเรียบร้อย รองานสองต่อเลยครับ ลุย งานสองส่งเสร็จเรียบร้อยครับ ลุยสามต่อเลย งานสามเข้าแล้วครับ จากบางเพียงไปเมกะบางนา 20 กว่ากิโลไปรับลูกค้ากันต่อเลยครับผม ลุยกันเลยรับลูกค้าแวกบางบ่อครับ อำเภอบางบ่อ งานสามส่งเสร็จเรียบร้อยครับ ยอดงานสามครับ ที่เมกะบางนา งานที่สี่เข้าแล้วครับ รับลูกค้าแถวบางบ่อแถวหมู่บ้านแถวบางบ่อไปส่ง ที่เมกะบางนาอีกรอบหนึ่ง ลุยต่อครับ ลูกค้าเข้าหมู่บ้าน งานสี่ส่งเสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จภารกิจงานที่สี่ที่เมกะบางนา ลุยต่องานต่อไปครับ งานที่ 5 เข้าแล้วครับ ไปลุยต่อเลย รับลูกค้ากันครับ งานที่ 5 งาน 5 เสร็จภารกิจครับ เข้าลึกนิดหน่อย ลุยต่อครับผม งาน 6 เด้งเข้ามาแล้วครับ งานใกล้เคียงกันนะครับ ส่งเสร็จเด้งเข้าปุ๊บเลย รับต่อยาวไปครับ ลุย รับลูกค้าแถวคลองขุด ส่งแถวบางปลาครับ เดินทางกันต่อเลย สรุปยอดเรียบร้อยครับ รอบที่ 6 ไปต่อกันเลย งานที่ 6 เสร็จภารกิจครับ ย้อนกลับมาส่งทางเดิม ยอดก็ 72 บาท เสร็จสิ้นเรียบร้อย งานที่ 6 ระหว่างรองานที่ 7 ครับ เลียบคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ ตามบรรยากาศครับ งานที่ 7 เข้ามาเรียบร้อยครับ ไปรับลูกค้าแถวบางโฉลง บางโฉลงไปโรงพยาบาลศิครินทร์ ไปลุยกันต่อเลยครับ ไปครับ ไปรับลูกค้าต่อครับ ที่บางโฉลง 3 นาที ใกล้ถึงจุดรับ ลุยต่อครับ ใกล้ค่ำแล้ว แล้วเจ็บอีกเที่ยวสองเที่ยว ไปเลย 10 สุดท้าย เสร็จภารกิจกลับบ้านได้ เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ครับ 7 ทริป เดินทางกลับบ้านพักผ่อน เสร็จเรียบร้อยครับ ส่งลูกค้าที่โรงพยาบาลศิครินทร์ น่าจะเป็นทริปสุดท้ายแล้วครับ จะได้เข้าบ้านแล้ว จะได้กลับบ้านแล้ว โอ้ ก็จะได้ วันนี้ได้ 7 ทริปเท่ากับเมื่อวานครับ เท่ากัน ก็ได้ตามเป้าครับ ตามเป้าเท่ากับเมื่อวานนะครับ ก็รอวันหยุดหน้าครับ ก็จะกลับมาวิ่งใหม่ ก็วันจันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงาน ไม่แน่ก็จะกลับมาวิ่งตอนเย็นลองดูครับ สักวันสองวัน ผมไม่เคยวิ่งตอนกลางคืนสักที ไม่เคยลองดูครับ เดี๋ยวก็จะลองดูสัก 2-3 ชั่วโมง สักสองทริปสามทริปหน่อย วันนี้ก็ได้เป้าครับ 7 ทริปนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ